ร่วมไขความลับโดย หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ มือขวาของมืออาชีพ สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ บิสวีค คู่คิดคนคิดรวย
เราเป็นคนสู้มั้งคะไม่ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็สู้เต็มที่นะคะเราเป็นคนทำงานแล้วก็เป็นคนทำงานอย่างมีสติ ในสิ่งเลวร้ายเนี่ยไม่ใช่ที่สุดมองพยายามมองหาความความดีในสิ่งที่ไม่ดีค่ะมันต้องมี พระอาทิตย์วันนี้ตกพรุ่งนี้ก็มีพระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นอีกไม่คิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นลองดูที่วันที่พระอาทิตย์ขึ้นของเราเนี่ย อาจจะดีกว่าวันนี้ตั้งเยอะก็ได้
พี่วาสนาคิดว่าอะไรเป็นเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้พี่ก้าวข้ามปัญหาพวกนั้นมาได้ผ่านมันมาได้ยังไงครับพี่จนจนเป็นคุณวาสนาทุกวันนี้
เราว่าผ่านมาด้วยการประคองสติของเราถ้าจะตอบให้นั่นเลยลึกๆเลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่าความเป็นหนี้เป็นสินทำให้เราต้องดิ้นรนให้มันใช้หนี้เขาคือตั้งแต่เล็กนี่ก็เป็นหนี้คุณพ่อแต่ว่าพอแต่งงานแล้วก็เป็นหนี้ของเราขณะเดียวกันเราเป็นคนสู้เราเป็นคนไม่ท้อกับงานนะคะเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตคืออย่างน้อยๆเนี่ยแค่ให้มีกินมีใช้ไม่ได้ขนาดที่ว่าต้องร่ำรวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้ทำงานเป็นบ้าเป็นหลัง
แล้วมุมมองที่ที่พี่วาสนามองไว้สำหรับแบรนด์นารายาเนี่ยในวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงครับพี่หรือว่ามีมีความฝันที่วาดหวังไหมครับเกี่ยวกับแบรนด์ของตัวเอีง
ม ถ้าสมมติถ้าถามว่ามีความฝันได้เป็นไปได้ที่เราตั้งเป้าไว้เราอยากให้มีนารยาในปารีสมีนารยาในนิวยอร์กมีนารยาในโตเกียวอยากเห็นนารยาในในเมืองสำคัญสำคัญของของโลกอยากเห็นธงไทยไปปักที่นู่นนะคะอืม
อื ม พี่คิดว่าตัวเองเป็น millionaire ยังครับพี่
ไม่ใช่ <laughs>
ทำไมอ่ะพี่เพราะว่าดูสถานที่ขนาดนี้ธุรกิจขนาดนี้เนี่ยเป็น millionaire ได้สบายทำไมยังไม่คิดว่าตัวเองเป็น millionaire ครับ
ไม่ใช่อะค่ะคิดว่าเราเรายังไม่ได้เป็นถ้ามีแน่แน่แปลว่ามหาเศรษฐีเนาะเรายังไม่เราไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
<laughs> เราเป็นคนคนทำงานคนหนึ่งแค่นั้นเองเป็นคนทำงานคนหนึ่งเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกน้องนะคะมีกินมีใช้ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนขนาดกระเสือกกระสนหามื้อกินค่ำถ้ามหาเศรษฐีถ้าคิดถึงผู้หญิงต้องผู้หญิงที่แบบแต่งตัวใส่ ถือกระเป๋าแบรนด์เนมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเดินกุยกลายมีเรือยอชมีบ้านหลังใหญ่ๆไม่ต้องทำงานแล้วคือออกสังคมคือต้องขนาดนั้นนะคะแล้วเราคิดว่ามันมันไม่ใช่เราอะค่ะ
อืม อ๋อ แล้วพี่คิดว่าอะไรมันเป็นมันเป็น secret นะพี่ secret ในชีวิตของผู้หญิงที่ชื่อว่าวาสนาที่ผ่านชีวิตแกร่งมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชื่อของพี่เนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่มีหัวใจที่แกร่งมากเรื่องราวของพี่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงอีกหลายคนรวมไปถึงใครที่เจอปัญหาในชีวิตอะไรเป็น secret ตรงนั้นนะพี่
เราเป็นคนสู้มั้งคะเป็นคนสู้มีเป้าหมายไม่ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ก็สู้เต็มที่นะคะเราเป็นคนทำงานแล้วก็เป็นคนทำงานอย่างมีสติ ทุกย่างก้าวของของของเราเนี่ยไม่ว่าในชีวิตการทำงานหรือตลอดชีวิตของเรานะคะมันจะต้อง มีสิ่งที่ประคองให้เราเดินก็คือศีลธรรมความดีงามความถูกต้องทำนองคองธรรมในการเดินนะคะสตินี่ก็ใช่มันทำให้เราผ่านพ้นแล้วก็การทำงานอย่างหนักจนมาถึงวันนี้เพราะหลายครั้งที่เราท้อแท้หลายครั้งที่เราหมดกำลังใจ เราก็จะมีคำคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะมีสติของเราที่ช่วยให้เรา เดินต่อไปได้
เห็นว่าช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตเลยช่วงที่แย่เนี่ยเคยคิดไม่อยากจะอยู่ด้วยแต่ดีได้ศาสนามาฉุดรั้ง
ใช่ค่ะนั่นก็เป็นก็คือเคยกราบลาพระว่าไม่ไปไม่อยู่แล้วคือมันเหนื่อยมากมันไม่ไหวแล้วนะแต่ตอนนั้นปกติเป็นคนไม่ท้อนะคะน่าจะตอนนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าเราเราท้องเราตั้งครรภ์โดยที่เราไม่รู้ตัวอาจจะเป็นช่วงเป็นช่วงที่จิตใจที่อ่อนไหว
เป็นยังไงครับพี่ อารมณ์มันแปรปรวนครับ
พอมีอะไรมากระทบตอนนั้นบ้านเขาก็จะมายื่นโนติสรถเขาก็ยึดไปแล้วแล้วก็เงินก็ไม่มีติดกระเป๋าเลยแล้วก็เอ้ยไปขอความช่วยเหลือใครเขาก็เบือนหน้าหนีเรา เราก็เลยความรู้สึกเอ๊ะมัน อะไรเกิดกับชีวิตเราอ่ะมันเต็มที่แล้วอ่ะมัน ไม่อยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าพอกราบพระแล้วก็เหมือนท่านมา มาให้สติเราว่าเออมีอาการครบสามสิบสองมี
ครับ
อวัยวะครบสามสิบสองนะอวัยวะของเรามีครบสามสิบสองส่วนเพราะฉะนั้นคือเราแค่ลำบาก
ครับ ครับ
ใจอ่ะ
ครับ
นะคะเราก็กลับมาสู้ใหม่ว่าพระอาทิตย์วันนี้ตกพรุ่งนี้ก็มีพระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นอีก
ครับ อืม
ก็คิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นลองดูที่วันที่พระอาทิตย์ขึ้นของเราเนี่ย มันอาจจะดีกว่าวันนี้ตั้งเยอะก็ได้นะ
อืม ชีวิตที่ผ่านมาจนประสบความสำเร็จผ่านความยากลำบากมาอย่างนี้เนี่ยคิดว่าโชคช่วยด้วยไหมครับพี่หรือจริงๆมาจากตัวเอง
โชคมีส่วนเนาะ เราคิดว่าเนาะ
มันมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นใช่
ครับ
เพราะว่าจังหวะโอกาสมันนะจังหวะโอกาสเข้ามาเอ่ออย่างเช่นการที่ไปเปิดร้านที่เมืองนอกวันนี้ถ้าเราเราไม่คิดจะเปิดร้านเมืองนอกเลยนะไม่คิดจะแชร์แชร์ความเสี่ยงไปเมืองนอกถ้าเราไม่เกิดมีปัญหาในประเทศไทยทุกอย่างเราก็ร้านก็อยู่ในนี้แต่พอเอ้ยมีบ่อยๆเข้าเราก็ต้องเอาความเสี่ยงไปข้างนอกแล้วก็ไปเปิดร้านข้างนอกเป็นร้านของเราเองขณะที่เมื่อก่อนมีของเอเย่นอย่างเดียวถ้ามันเกิด success ขึ้นมานั่นก็คือมาจากความ เลวร้ายของสถานการณ์เพราะฉะนั้น ทำให้เราคิดที่จะทำอีกสถานการณ์หนึ่งในการดำเนินชีวิตเนี่ยถึงได้มองเสมอๆว่าเอ้ยในสิ่งเลวร้ายเนี่ยไม่ใช่ที่สุดมองพยายามมองหาความความดีในสิ่งที่ไม่ดีค่ะมันต้องมีเพราะฉะนั้น ร้านที่ฮ่องกงมาเก๊า success มันก็มาจากช่วงนั้นที่ทางนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีของนี่ทำให้เราไปสร้างสิ่งที่ดีใหม่ๆเกิดขึ้น
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะผมว่ามันน่าจะสร้างแรงบันดาลใจได้เยอะนะวิวาสนาสำหรับอาจจะเป็นแม่บ้านสักคนที่ที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวและอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิตนักธุรกิจที่เขาเขาล้มเหลวผมว่าวันนี้เขาเขาฟังเรื่องราวของพี่วาสนาเนี่ยเขาน่าจะมีกำลังใจพอสมควรในการที่จะก้าวต่อไปแล้วก็
ก็คิดว่าถ้าเป็นประโยชน์ตรงนั้นก็จะจะมีความสุขอะค่ะถ้าหากว่าช่วยให้ใครได้คิดบ้างทุกอย่างมันไม่ได้เลวร้ายเสมอไป
ฮะ อ่า นะครับ อืมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่วาสนามากจริงๆที่ที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวความทำของการทำงานรวมไปถึงขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยสำหรับแบรนด์ของนารายาที่จะเติบโตไปในเวทีโลกนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่วาสนานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อย่ามองปัญหาเป็นอุปสรรคเพราะอุปสรรคเราจะก้าวข้ามไม่ได้ แต่ให้ทำอุปสรรคให้เป็นปัญหาเพราะปัญหาเราแก้ได้
และนี่ก็คือข้อคิดและประสบการณ์ที่น่าประทับใจจากสุภาพสตรีท่านนี้ครับคุณวาสนารุ่งแสงทองลาทูรัสหนึ่งสิ่งที่ได้รับจากคุณวาสนาก็คือเรื่องราวของความพยายามครับซึ่งความพยายามนี้นี่เองคือ Secret ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้พบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่จากรายการ CEO Secret ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากถึงผู้หญิงเก่งและแกร่งคนนี้ว่าขอให้คุณวาสนาและคุณวัสรีเนี่ยนะคะสองสามีภรรยาที่ซึ่งท่านเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแกร่งและก็แข็งแรงนะคะ
ด้วยตอนนี้คืออายุเยอะแล้ว แล้วก็เห็นทำงานหนักมาตลอด จริง ๆ ก็อยากจะให้แบบมีใครมาช่วยแบ่งเบาคุณภาษาไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับรับไว้คนเดียวหมดอะค่ะอืม
ด้วยทำงานกับท่านมานาน แล้วก็ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคุณวาสนา ได้เห็นถึงความขยัน ความแกร่ง การสู้ชีวิต บางครั้งส่วนตัวค่ะรู้สึกว่าคุณวาสนาเอาพลังมาจากไหน ในการทำงาน บริหารงาน ให้บริษัทแบบเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ อยากให้ท่านมีเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพ เพื่อแบบได้เป็นเสาหลักของบ้านหลังนี้ บ้านของนารายา เป็นร่มโพร่มไทรของบ้านนารายาหลังนี้ตลอดไป
ไม่คิดว่ามันจะขายได้ด้วยดีกว่าเอาอย่างนั้นเอาสัก สามพัน ตัวขายสักปีหนึ่งแค่นั้นพอ
ผลปรากฏว่า
เดือนเดียวหมด ถ้าจะบอกว่าอาม่ามันคืออะไรมันต้องบอกว่าสโลแกนมันคืออะไรก่อนไม่เน้นลูกเล่นเน้นพ่อแม่เล่น ผมขายแค่ง่ายผมไม่ได้ขายฟีเจอร์ข้างในว่ามันมีอะไรเทคโนโลยีต้อง friendly user